สวัสดีค่ะ Aoffy Maxim นะคะ
ไม่อยู่มันอยู่ห้อง
ตอนนี้เครียดจัด ก็เลยมานั่ง
เหรอมันกลับห้องไปแล้วเนี่ย
ห้วยขวาง มากินขนมจีน
อืม
ตลาดห้วยขวางอยู่กับยัดสิ
อือหือ
ตอนแหลไปดัดฟัน
อือหือค่ะ
วันนี้มาในธีมทหารนะคะ เดี๋ยวจะไปร้องเพลงกับ
เป็นลี
เป็นรีอะไร
ลีฮานะ
รีรีไฮยีน่า
ดูสีผมดิ ของออฟว่าแรงแล้วนะ ดูดิ
ก็ตอนนี้เราอยู่ตรงร้านขนมจีนห้วยขวาง ซึ่งหลายๆคนรู้จักกันนะคะ
ค่ะ นะครับ
ก็สำหรับลิปสติกนี้ เดี๋ยวสั่งไว้เลยนะคะ ส่งที่อยู่ แล้วก็เดี๋ยวโอนเงินมา ส่งสลิปมานะคะ ในราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท มีหลายสี เดี๋ยวออฟฟี่จะโพสต์ลงว่ามีสีอะไรบ้าง ออฟฟี่ใช้เบอร์แปดนะคะ สีของออฟฟี่อะสวยจริงๆ สนใจก็ทักมาได้นะคะ เดี๋ยวขอกินขนมจีนก่อน อยู่ข้างถนนไหม ตลาดห้วยขวาง
ข้างๆมีถังขยะด้วย
โอ้ แล้วก็เมื่อกี้มีแฟนคลับมาทักด้วยนะคะบอกใช่พี่ออฟฟี่ปะคะ ตัวจริงสวยกว่าในรูปอีกว้ายแสดงว่ากูถ่ายรูปไม่ขึ้นนะ <laughs> ไม่แล้วบ๊ายบายบ๊ายบาย
แล้วก็ล่วงลงไปใน <laughs> ต้มผักที่พี่เขากำลังตักอยู่ bro ไอโฟน ห้าล่วงลงไป
ขนมจีนแกงเขียวหวานอร่อยไป